สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่มนา พี่มนา
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า อยากจะถามพี่มานาหน่อยนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะ
ครับผม
ผมได้รับข่าวมาว่ายูทูบเบอร์อ่าที่บ้านลุงพลเนี่ยจะถูกแฉ ออกทีวี
ฮะ เหรอ
เหรอพี่มานาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ข่าวเลยครับผม
โอ้พี่มานาตกข่าวนี่ต้องถามน้องนี่ก่อน
นี่คนดังเลยเนี่ยคนดังเลยนี่คนดัง
แมงกะบี้ครับ
ดังอะไรพี่ดังพี่ก็เปิดเสียงดิเว้ยพี่ต้องเปิดเสียง
น้อง <laughs> น้องกะบี้
ครับผม
รู้ข่าวไหมครับว่าวันพรุ่งนี้อ่ายูทูบเบอร์เราจะโดนแฉ
อืม ครับผม
อ่าโดนแฉออกทีวี รู้อยู่ใช่ไหมครับ
รู้มานิดนึงครับ
อ่ารู้มาบ้างเนาะ
อืมพอรู้มาบ้างครับผม
อ่าแล้ว อ่าคิดยังไง
ครับผม
กับการที่อ่าจะโดนแฉ
ก็ผมไม่ได้คิดยังไงนะครับนะฮะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาแฉ
อืม
เราก็
ก็เฉยเฉย
เฉยๆไว้ครับ
อืม
คุณจะแฉอะไรผมหรือว่าจะแฉอะไรพี่ๆท่านอื่นคุณก็เอาตามที่คุณ
อืม สบายใจ
สบายใจเลยเนาะ
<laughs> เออ
นะครับ
เราก็คือเป็นยูทูบเบอร์อยู่นี่เราก็ต้องรอดูเนาะครับว่า
อืม ใช่แล้ว รอดูครับผมมีหน้าที่ดูอย่างเดียวฮะ
เออ จะแฉเรื่องอะไรใช่ไหม
อืม ครับผม
พี่หมอหนุ่มนะครับ รู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้จะมีการแฉกัน
รู้ครับ
รู้ใช่ไหมครับ
อ๋อทุกคนรู้หมดเลยยกเว้นผม
อ่าแล้วแล้วพี่หมอหนุ่มอ่าเตรียมตัวยังไงครับสำหรับการที่จะโดนแฉเนี่ย
หนึ่งก๊อกก๊อกนิวโดนแฉคนแรกเลยครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่มั่งไม่อยู่มั่งเอ๊ะมันยังไง
<laughs> อ่า
ดูก่อนดูก่อน
เนี่ย ไปไปมาๆที่ก็หายไปเลย
อ่าไม่จริงใจเลยใช่ไหม
ดูแมงกะบี้เคยอยู่ที่นี่ไปอยู่กกตูมเพราะอะไร
โอ้อีกแล้ว
เออครับ
ส่วนมานา
อีกแล้ว
<laughs>
มานาขายยาอะไรเนี่ย
ขยะอะไร
เออขายยาอะไร
สเปรย์แก้
ไหนไหน
ไหน
ปวด
เอามาดู
ไหนไหนไหน
ไหนดูก่อนยาอะไรคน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 
บอกให้เตรียมติดตัวมาตลอด้พี่
โอ นี่ต้องพร้อมนะ
โอ้โห นี่ครับขายยาและขายดีด้วยนะ
ตายแล้ว
เออ
ขายยาแก้นวดแก้เจ็บแก้ป่วยเลยใช่ไหม
อ๋อครับ
ผมผมเจอถุงก๊อบแก๊ป
ใช่
อันนี้ก็ต้องแฉใช่ไหม
ฮะ
ต้องแฉให้หมดนะ
ครับต้องแฉครับ
พี่มนา
อัน <laughs> ต้องต้องต้องรับรับรับหมอหนุ่มให้ทันนะครับ
เรื่องผมขายยาครับผม เนี่ยขายยาสเปรย์แก้ปวดเมื่อย
หมอหนุ่มนะครับ
ใช่ แต่ละคนนะ
น้องนาย น้องนายครับ รู้ไหมครับว่า อ่า วันพรุ่งนี้จะมีการแฉกัน
พี่พกถุงเลยเหรอ
รู้ข่าวไหมได้ข่าวไหม
ถ้าแฉก็แฉไปนะเพราะว่าเพราะว่าเราเราไม่มีอะไรให้แฉอยู่แล้วนะ
อ่าใช่ครับ นี่ น้องน้องไหนบอกไม่มีอะไรให้แฉใครอยากพูดอะไรก็พอ
แฉแฉ ให้ถึงต้นตระกูลผมเลยก็ได้ตอนนี้ผมผมยังไม่มีบ้านเลยนะ
<laughs>
ตอนนี้อยากอยากจะทำสกู๊ปชีวิตตัวเองมากเลย
เออครับ อยากมีสกู๊ปเหมือนเขาใช่ไหมเออครับ เดี๋ยวเราเราดูดูสกู๊ปเขาก่อน
ครับผม
อ่าแล้วเราค่อยทำสกู๊ปของเรานะครับ นี่น้องในโพธิชแนลก็ทำมาหากินนะครับ นี่เห็นไหม เอาพริก
ผมรอได้
มาขายนะครับ เวลากลับบ้านทีไรเนี่ยมีมีสินค้าจากที่บ้านมาขายตลอดคราวที่แล้วก็มีอะไรนะสะเดาหวานมาครับ อันนี้ก็มีพริกครับ อันนี้ก็คือน้องในโพธิชแนลครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่มนาครับ
ครับขอบคุณครับผม